ปีใหม่นี้มีรถยาวหนาฮ่านหรือยัง คันยังมาเอาคันนี้ครับ มา รถยาวหนาฮ่านปีใหม่นี่ เป็น หนึ่งจุดเก้า เครื่องเสียงเต็มลำ โอ้โหสะเดิดสะเดว นะ ปีไหนแล้วนี่ ปี สองพันสิบเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครหารถยาวหนาฮ่านปีใหม่อยู่ มาเอาคันนี้ครับล้อแม็กเวล สวยงาม นะกิบเกรบ บูพาวเวอร์ เปิดแคปได้ แบตเบิร์ดเดอร์เครื่องเสียงมันหลายแห้งเว้ย แบตเลยเบิดเลย <laughs> ว่าจะตาโชว์เลยแบตมันเบิดเว้ย เครื่องเสียงมันหลายเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตลูกไม้ให้ เครื่องพันเก้าเด้อ นะ ฝากระโปรงเดิมหม้อกอเดิม คานหน้าเดิม สวยๆ กิ๊บๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เออ <laughs> ยิ้มเขา <laughs> ปีใหม่นี้เสด็จแน่นอน ผู้ใดหารถปีใหม่ไปยาว เปิดซอดแกง เปิดเข้าดาว มาเอาคันนี้ครับ นะฟรีดาวผ่อนหกพันไอเสมรถซิ่งจัดให้ พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น